เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันชื่อ นางสาวอรวรรณแข็งขัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขตสี่ ระดับการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการศึกษาประถมวัย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และดำรงตำแหน่งครูเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบหก คน ผู้อำนวยการโรงเรียน ดอกเตอร์สุวัฒน์ วงหมั่น รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวปิยนุช บุษราคำ ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สามทับหนึ่ง จำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบสาม คน ซึ่งในช่วงวัยระหว่างอายุ ห้าถึงหก ปี ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปี ได้กำหนดสาระที่ควรเรียนรู้ประกอบด้วย หนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก สอง เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคล และสถานที่แวดล้อมเด็ก สาม ธรรมชาติรอบตัว สี่ สิ่งต่างๆรอบตัว ในส่วนของการจัดทำวิดีทัศน์การสอน ดิฉันเลือกหน่วยการสอน หน่วย โลกสวยด้วยสีสัน ซึ่งได้สอดคล้องกับสาระที่ควรเรียนรู้ในหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบ เรื่องสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก ลำดับต่อไปขออนุญาตนำเรียนปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ซึ่งการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนของดิฉันได้ยึดรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ หก กิจกรรมหลัก ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเสรี ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง และ หก กิจกรรมเกมการศึกษา เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยทั้งสี่ด้าน ได้แก่ หนึ่ง พัฒนาการด้านร่างกาย สอง พัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ สาม พัฒนาการด้านสังคม และ สี่ พัฒนาการด้านสติปัญญา จากการสังเกตพฤติกรรมเด็กพบว่าในการจัดกิจกรรมนั้นเด็กๆยังขาดทักษะในการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ เช่น ทักษะการสังเกต การจำแนก การเปรียบเทียบ การคิดคาดคะเน และการคิดเชิงเหตุผล จากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงได้จัดกิจกรรมแบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย จะเห็นได้ว่าเด็กๆมีความอยากรู้อยากเห็นต่อสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวอยู่ตลอดเวลา และเด็กๆในห้องเรียนที่ดิฉันรับผิดชอบ มีความสนใจในเรื่องสีและการผสมสีเป็นอย่างมาก ดิฉันจึงเล็งเห็นว่าเด็กๆมีความสนใจในการทำงานศิลปะ การเล่นกับสี และสีให้ความสวยงาม ดึงดูดความสนใจและช่วยกระตุ้นพัฒนาการของเด็กปฐมวัยได้เป็นอย่างดี ดังนั้นดิฉันจึงเลือกจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หน่วย โลกสวยด้วยสีสัน เรื่อง แม่สี และการผสมสีค่ะ ในคลิปวิดีโอนั้น ดิฉันได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยเน้นพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ ผ่านรูปแบบการทดลองและการปฏิบัติจริง ซึ่งจัดประสบการณ์ดังนี้ค่ะ ขั้นนำ ดิฉันให้เด็กๆเข้าสู่บทเรียน โดยการทบทวนเรื่องที่เรียนก่อนหน้า เรื่องสีที่ได้จากธรรมชาติ และสีที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อทบทวนความรู้เดิม สู่ความรู้ใหม่ จากนั้นเด็กและครูท่องคำคล้องจอง เจ็ดวันฉันนั่งนับ ซึ่งเป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับสี จากนั้นเด็กๆหยิบลูกบอลจากกล่องปริศนาเสี่ยงทายสี เพื่อให้เด็กๆแบ่งกลุ่ม เพื่อเล่นเกมและทำงานเป็นกลุ่มตามสีของลูกบอลที่ตัวเองจับได้ เมื่อเด็กๆเข้ากลุ่มแล้วออกมาเล่นเกม ในสื่อเกมที่ดิฉันจัดทำขึ้นมาคือ เกมแยกสีใส่ขวดโหล เกมนี้เด็กๆสามารถจำแนกสี เปรียบเทียบสีที่มีความใกล้เคียงกันได้อย่างถูกต้อง และเด็กๆมีความตื่นเต้นสนุกสนานในการทำกิจกรรมมาก เมื่อเด็กๆเล่นเกมครบทุกคนทุกกลุ่มแล้ว เด็กและครูร่วมกันเข้าสู่ขั้นตอนการผสมสี โดยแบ่งอุปกรณ์ให้เด็กๆทีละกลุ่ม และทำการผสมสีให้เด็กๆดู และให้เด็กๆส่งตัวแทนมารับอุปกรณ์ไปผสมสีภายในกลุ่ม เมื่อเด็กๆทดลองผสมสีร่วมกันเรียบร้อยแล้ว เด็กแต่ละกลุ่มนำผลงานออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ว่าผลการทดลองผสมสีนั้นออกมาได้ตรงตามที่เราคาดคะเนไว้หรือไม่ และร่วมกันสรุปผลการทดลองผสมสีจากแม่สี เมื่อเด็กๆนำเสนอผลการทดลองผสมสีแล้ว เด็กๆได้ทำผลงานศิลปะจากสีน้ำ ดิฉันแจกใบงานให้เด็กๆ เด็กๆลงมือทำงานศิลปะ การหยดสีน้ำ และเป่าสี พร้อมทั้งต่อเติมรูปภาพตามจินตนาการของตนเอง เด็กๆทำผลงานด้วยความตั้งใจ และชื่นชมผลงานของตัวเองและผู้อื่น สามารถอธิบายเกี่ยวกับผลงานของตนเองได้ เด็กๆมีความสุข สนุกสนานในการจัดประสบการณ์ครั้งนี้ ซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับเกี่ยวกับการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในหน่วยโลกสวยด้วยสีสันนี้ คือเด็กปฐมวัยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องแม่สีและการผสมสีได้มากขึ้น มีความรู้ความเข้าใจสูงขึ้น จากก่อนการจัดกิจกรรม เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาที่สูงขึ้น เช่น ด้านร่างกาย เด็กสามารถเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบคำคล้องจอง เจ็ดวันฉันนั่งนับได้ ด้านอารมณ์และจิตใจ เด็กมีน้ำใจไมตรีกับเพื่อนๆ ช่วยตอบคำถามในสิ่งที่เพื่อนไม่รู้ ด้านสังคมเด็กๆร่วมสนทนาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เล่นหรือทำงานร่วมกับเพื่อนๆ ด้านสติปัญญา เด็กๆเกิดความรู้เกี่ยวกับแม่สีและการผสมสี ดิฉัน นางสาวอรวรรณแข็งขัน ก็ขอจบการนำเสนอ สภาพปัญหา และที่มาของแรงบันดาลใจไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ